วันนี้เราจะทำอะไรกินครับพี่ฟิว
ไก่อบ
ไก่อบ มีอะไรบ้างครับเนี่ย
กระเทียม
อะไรอีกอะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกอะไรแล้วนะต้นเหรอ
ต้น ตะไคร้
อืมอันนี้อะไร
ตะไคร้ กระเทียม
อะไรอีก
แล้วก็
พริกไทยอีกเม็ด
พริกไทยเม็ด
อืม
แล้วก็ไก่
เรียกว่าไก่อบลมควันใช่ไหม
ใช่
อันนี้พี่เฟสทำอะไรเนี่ย
ล้างไก่
อ่าไก่ ไก่ เอามาจากไหนครับเนี่ย ปู่ส่งมาให้เลย เอาล้างตัวดีๆล้างตรงคอมันนะตรงหัวมันนะ
อะไร พ่ออะไร นะ อยู่ในตัวมันแบบเป็นลูกกลมๆสองลูก
ไข่มันมั้ง ล้าง อ้าว
กระเทียม
อ้าวกระเทียมใส่ครับ
เทียม ไป เร็ว
อืมอะไรอีก
ตะไคร้
ตะไคร้หั่นซอยปะ อืมใส่ไป
หมูเออ
ใส่ให้หมดเลย
วัว
อย่าให้มันร่วง
วัว วัว วัว
วางมีด อะไร
นี่
พริกไทยเม็ด
พริกไทยเม็ด
สองอะไร
ช้อน ใส่เข้าไปเลย
อืมใส่ไปเลย ใส่ครึ่งนึงก็ได้ จะได้หอมๆ
นี่
อืม เอาตำ
อ้ำ
เป็นไร
มือป้องด้วยมันนะ
ฟิตมันมีอะไรขาวๆอยู่ด้วย
อืมพี่ก็เห็น
ว่าอันขาวๆมันคืออะไร
แหวกไก่แหวกแหวกไก่ เอาลึกๆดิ
หึ
เอาให้ถึงกระดูกอะถึงปาดให้มันถึงกระดูก อืมนั่นแหละ
อีกข้าง
ตรงหน้าอกมันนะ
ตรงนี้อ่ะ
นี่ อืม
อุ้ยไม่เข้า
เอาดีๆระวังโดนมือ
มันไม่เข้าอ่ะพ่อ
อืม เอาไว้ข้างนึงให้มันปล่อยมัน
อ่า ตรงนี้เด้อ
อืม ปาดลึกๆเข้าไปให้มันถึงนะ
ให้ถึงแล้ว ให้ทั่วเลย
กระแทกเลยกระแทกลง พอพอ
อุ้ยฟิวพอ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 
นั่นแหละ เอาซอส
ซอสเบส
ฝามันเป็นอะไร พอยัง
พอ
นี่คือฝา
แล้วก็เอานี้ใส่ไป อืม
ถือ
อืม
ถือสิ นี่ทำไง ขูดใส่เลยเหรอ
อืม
แล้วก็เอาไปวางตรงขอบๆแล้วมันก็ปัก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 
ปัง ปัง เออ
อืม เฟดเอานี่ใส่พี่ฟิวเอานี่ใส่
ได้ไหม
ได้ได้ได้
เอาเทใส่หมัก
ทั่วตัวเลย หน้าไก่ด้วย
พอ ปิดเอาขยำคลุกคลุกคลุกอ่า คลุกให้มันอันนั้น
อืมมือเปื้อน
เอาเครื่องมันคลุกด้วยดิคลุกกับตัวมันอะเครื่องมันอะเออเลย
ขยับไหมฟิล
ขยันด้วย
อันนี้ล้างมือเรียบร้อย เอาล้าง ถูทั่วถูคลุกให้ทั่วเอาเครื่องมันโรยเอาเครื่องมันคลุกตัวมันดิ เอาเครื่องมันยัดตูดไปด้วย
เอ๊ะเครื่องยัดตูด
อันนี้ที่เหลือก็เอาลูบลูบตัวมันอะ ที่เหลือลูบลูบตัวมัน เอาเยี่ยม พอพร้อมอบ เอา อ่านไป